ก้องหนุ่มเนิร์ดขี้อายโลกส่วนตัวสูงใช้ชีวิตวงเวียนอยู่กับหนังสือ และเกม introvert สุดขั้วไม่ชอบเข้าสังคมหัวใจของเขาเต้นรัวรอคอยต้นหนุ่มหล่อดาวมหาวิทยาลัยที่เขาคุยผ่านแอปหาคู่ ในที่สุดต้นก็ปรากฏตัวรอยยิ้มของเขาละลายความกังวลของก้องทั้งคู่เดินเข้าร้านอาหารบรรยากาศอึดอัดเริ่มก่อตัวก้องพยายามหาเรื่องคุยแต่คำพูดของเขาดันตะกุกตะกัก เธอชอบอ่านหนังสือเหรอต้นถาม ก้องพยายามนึกคำตอบแต่สมองของเขาตื้อไปหมด เออครับชอบอ่านก้องตอบ ชอบอ่านแนวไหนล่ะต้นถามต่อ เออชอบอ่านแนวเออก้องพูดตะกุกตะกัก ต้นเห็นท่าทางของก้องก็ยิ้ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องนี้อีกทีนะต้นพูด ก้องรู้สึกขอบคุณต้นที่ช่วยคลายความอึดอัด อาหารจานแรกมาเสิร์ฟก้องตักซุปด้วยความตื่นเต้นแต่แล้วซุปหกใส่เสื้อของต้น โอ้โหขอโทษนะครับก้องรีบขอโทษ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปล้างห้องน้ำแป๊บนะต้นพูด ก้องรู้สึกกังวลกลัวว่าต้นจะโกรธ ต้นกลับมาพร้อมรอยยิ้ม โอเคพร้อมลุยต่อต้นพูด ก้องรู้สึกโล่งใจ เธอตลกดีนะต้นพูด จริงเหรอครับก้องถาม จริงสิ เธอทำให้ฉันขำได้นะต้นพูด ก้องรู้สึกเขินอายแต่ก็รู้สึกดี ฉันอยากเจอเธออีกนะต้นพูด ผมผมก็อยากเจอคุณอีกครับก้องตอบ งั้นเราคบกันนะต้นพูด ก้องรู้สึกเหมือนฝันรอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้นบนใบหน้า ครับก้องตอบ นัดเดทครั้งนี้อาจจะเต็มไปด้วยความอึดอัดอลหม่านแต่สำหรับก้องมันคือความทรงจำที่แสนหวานเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใคร หลังจากนั้น ก้องและต้นเริ่มคบกันต้นช่วยให้ก้องเปิดใจออกจากโลกส่วนตัวก้องช่วยให้ต้นเรียนรู้ที่จะใจเย็นอดทนความรักของพวกเขาเบ่งบานท่ามกลางความแตกต่างและความซุ่มซ่า วันหนึ่ง ก้องและต้นไปดูหนังระหว่างทางกลับต้นจับมือของก้องก้องรู้สึกอบอุ่น ขอบคุณนะที่ทำให้ชีวิตฉันมีสีสันต้นพูด ผมก็ขอบคุณนะที่ทำให้ผมกล้าที่จะออกจากโลกเดิมๆก้องตอบ ทั้งคู่จ้องตากันรอยยิ้มของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข